อยากจะมาแบ่งปันในวันนี้ พอดีว่าวันนี้มันตรงกับวันเกิดของผมพอดี
โอ้โห
ขอบคุณครับ ก็เลยนะนิดนึงว่าอยากจะขอบคุณพระเจ้า เพราะว่าวันนี้ก็ turn สี่สิบก็ Big Four สำหรับผมนะครับ ก็รู้สึกว่าชีวิตคริสเตียน ผมมารับเชื่อก็ ยี่สิบ ปีแล้วล่ะ แล้วก็มาที่อเมริกาก็ สิบแปด ปีเมื่อปี เก้าสิบหก นะครับ รู้สึกว่าชีวิตที่ได้มารู้จักพระเจ้ากับชีวิตก่อนที่รู้จักพระเจ้าเมื่อสมัยก่อนหน้านู้นมันมันเป็นอะไรที่มันมันอธิบายได้ไม่ถูกจริงๆนะครับ รู้สึกว่าพอเราได้มารู้จักพระเจ้าแล้วเนี่ยไม่ใช่ว่าชีวิตเราสมัยเด็กๆที่ถูกเลี้ยงมาจะแบบโอ้โหไม่มีความสุขหรืออะไรนะครับ ชีวิตทุกคนในบ้านครอบครัวเรามีความสุขดีมาก แต่พอเราได้มารู้จักพระเจ้าแล้วสิ่งหนึ่งที่เราไม่เคยมีก็คือสันติสุข เรามีความรู้สึกว่าเราอยากจะได้นั่นอยากจะได้นี่ แล้วเราก็ได้มาตลอดใช่ไหมครับ แต่พอเรามารู้จักพระเจ้าแล้วเรามีสันติสุข สิ่งนี้ที่เราไม่เคยเราไม่เคยมีมาก่อนนะครับ ก็สั้นๆ ผมก็ทุกครั้งที่เราได้มารู้จักพระเจ้า ทุกครั้งที่เราตื่นขึ้นมาทุกวันนะครับ มันก็จะเป็นเป็นเหมือน brand new day สำหรับผมนะครับ ผมจะตื่นเต้นทุกครั้งที่จะขับรถไปทำงานเราก็จะเตรียมพร้อมนะครับตอนนี้ผมเป็น senior director ใช่ไหมครับตำแหน่งเมื่อดูแล้วมันก็ค่อนข้างสูงเหมือนกันเพราะผมเข้ามาอยู่ใน ผมเคยเป็น Chief Information Officer มาก่อนนะฮะสำหรับบริษัทที่เล็กพอเข้าบริษัทใหญ่ขึ้น มันก็เป็นอะไรที่เราต้องมันก็ไม่ง่ายจริง ๆนะครับ แต่ทุกวันเรารู้ด้วยว่าเรามีพระเจ้าอยู่จริง ๆ นะครับ ชีวิตไม่ใช่ว่าชีวิตเราจะไม่มีความทุกข์นะครับ ชีวิตก็มีความทุกข์แล้วก็มีความสุข แต่ทุกครั้งเรารู้ว่าเรามีพระเจ้าอยู่ด้วย เราก็ทำให้เรามีสันติสุขในใจจริง ๆ นะครับ ทุกครั้งเราไม่สมัยเราเด็ก ๆ นะครับ เราคงเคยเล่นว่าวใช่ไหมครับ รู้สึกว่าชีวิตผมเป็นอย่างนั้นจริง ๆ พอรู้สึกว่ามันว่าวมันลอยขึ้นไปสูงปุ๊บ มันก็พระเจ้าก็จะดึงลงมา พอเราดึงลงมานั่นแหละ เราก็ต้องคุกเข่าที่จะขอว่าเออ ให้เรามีใจถ่อมจริง ๆ ว่าทุกเครดิตทุกอย่างที่ผมได้มาเนี่ย มันไม่ใช่เรานะ บางทีเราลืมตัวว่าเออมันเป็นความสามารถของเราเอง แต่มันไม่ใช่ทุกอย่างเป็นความสามารถของพระเจ้านะครับ ขอบคุณที่ได้มีโอกาสได้รู้จักกับพระเจ้า ขอบคุณที่มีที่มีโอกาสได้รู้จักกับภรรยานะครับ ผมรู้จักกับภรรยาผมมา ยี่สิบสี่ ปีแล้วทรายเป็นคริสเตียนมาก่อน ผมก็เห็นชีวิตของเขา ซึ่งเออเขาไม่ธรรมดาเขาแปลก
แปลกนะฮะแปลก
ก็คือว่านะฮะก็คือรู้สึกประทับใจจริงๆรู้สึกประทับใจว่าเพราะว่าผมเรียนวิศวะมาใช่ไหมครับเราก็จะมีความรู้สึกว่า เรามันเป็นอะไรที่พิสูจน์ได้ยากนะฮะในเรื่องของวิทยาศาสตร์แล้วพวก engineer เนี่ยจะค่อนข้าง anti คนที่มารับเชื่อนะฮะผมก็มีเพื่อนๆเยอะเราก็เป็นหนึ่งในนั้นมาก่อน ก็ขอบคุณพระเจ้าที่ได้มารู้จักเขาและทำให้ผมได้มารู้จักพระเจ้า ในวันนี้นะครับก็เป็น เวลา ยี่สิบสี่ ปีแล้วขอบคุณพี่น้องทุกคนนะครับที่ผมมาอยู่ที่นี่ก็เป็นเวลาอย่างที่บอกนะครับสิบแปด ปีหลายๆครอบครัวเราก็รู้จักกันเมื่อสิบแปด ปีที่แล้วเราก็หนุนใจกันใน cell group เรามีโอกาสได้มาอธิษฐานได้มาแบ่งปันได้มาสามัคคีธรรมกันในวันอาทิตย์เราก็ได้มา สามัคคีธรรมมานมัสการด้วยกันก็รู้สึกว่า ชีวิตของเราถึงแม้ว่าเราเป็นคริสเตียนจริงๆเราเราเราไม่ใช่ว่าเราจะ take อย่างเดียวเราต้อง give ด้วยนะครับผมก็มีโอกาสได้รับใช้ที่โบสถ์นะครับก็ได้ทำหน้าที่เป็นมัคคนายกด้วยแล้วก็ช่วยสอนเด็กๆด้วยก็รู้สึกว่า บางทีผมก็ไม่ได้มานั่งเรียนนะครับเพราะว่าเราก็ต้องสอนมั่งทำอะไรบ้างอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่า ยินดีที่ได้รับใช้พระเจ้า แล้วก็อยากจะบอกพี่น้องว่าถ้าเรามีโอกาสนะครับ ก็ มานมัสการไม่ใช่นำงานนมัสการอย่างเดียวถ้าเรามีโอกาสที่จะได้รับใช้พระเจ้าแล้วพระเจ้าก็จะอวยพระพรเราจริงๆนะครับผมมีข้อพระคัมภีร์สุดท้ายนี้ผมมีข้อคัมภีร์ที่จะมาแบ่งปันนะครับ ซึ่งก็เป็นข้อคัมภีร์ที่ หนึ่งในข้อคัมภีร์ที่ผมชอบนะฮะทุกครั้งที่ด้วยความเป็นมนุษย์นะฮะเราก็จะมีความกระวนกระวายแต่พระเจ้าบอกเราว่าในมัทธิวบทที่หกข้อยี่สิบห้าใช่ไหมครับเหตุฉะนั้นเราบอกท่านทั้งหลายว่าอย่ากระวนกระวายถึงชีวิตของตนว่าจะอะไรกินหรือจะอะไรดื่มและอย่ากระวนกระวายถึงร่างกายของตนว่าจะอะไรนุ่งห่มชีวิตสำคัญยิ่งกว่าอาหารไม่ใช่หรือและร่างกายสำคัญยิ่งกว่าเครื่องนุ่งห่มไม่ใช่หรือจงดูนกในอากาศมันไม่ได้หว่านไม่ได้เกี่ยวไม่ได้สั่งสมไว้ในยุ้งฉางแต่พระบิดาของท่านทั้งหลายผู้ทรงสถิตในสวรรค์ทรงเลี้ยงนกไว้ท่านทั้งหลายมีประเสริฐกว่านกหรือ ขอบคุณครับ
และนั่นก็คือข่าวจาก คนกลุ่มรุ่นใหญ่นะครับเราจะเปลี่ยนเกมกันนิดนึงนะครับกลับไปพูดถึงน้องๆหลายๆคนที่เคยมารับใช้ที่นี่นะครับนี่ก็คือน้องก๊อฟนะครับหรือว่าชื่อจริงชื่อสรุตนะครับอันนี้ก็คือช่วงที่เขาได้มารับใช้อยู่ที่คริสตจักรเรานะครับก็ได้ข่าวว่าทริปนั้นก็กินเข้าไปเยอะทีเดียวนะครับก็ได้น้ำหนักเพิ่มขึ้นอย่างมากนะครับแล้วก็น้องก๊อฟนี่ก็มีข่าวน่าสนใจนะครับที่น่าชื่นชมยินดีก็คือว่าอันนี้ก็คือ แฟนใช่ไหมฮะ หรือว่าคนรักนะครับที่ ถ้าเกิดใครติดตาม Facebook ของเขานะครับก็จะมีภาพนี้อยู่นะครับซึ่ง ตอนแรกผมก็ดูดูไปก่อนนะฮะ ตอนแรกผมก็เห็น setting อย่างนี้นะครับมีเทียนมีคนต่างจังหวัดนะครับผมก็เข้าใจว่าแกคงไปขับผีหรือเปล่า แต่ไม่ใช่นะครับนี่คืองานมั่นใต้แสงเทียนนะครับก็คือข่าวดีระหว่างน้องก๊อฟกับน้อง น้องอะไรครับ
นุ่มนิ่มค่ะ
นุ่มนิ่มนะฮะน้องนุ่มนิ่มน่ารักมากนะครับก็ อ่านั่นเป็นอัปเดตของน้องก๊อฟนะครับแล้วก็อีกคนหนึ่งนะครับที่เราจะกล่าวถึงวันนี้นะครับข่าวก็คือ คุณพี่เปิ้ลนะครับซึ่งตอนนี้ไปเที่ยวอยู่ที่โอเรกอนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เรามีรูปสวยๆบางมามาแบ่งปันกับพี่น้องนะครับอันนี้เป็นรูปที่พี่เปิ้ลโพสต์ขึ้นบน Facebook นะครับบอกว่าถ้าข้างหลังเป็นลานลาดดำเนินก็จะดีนะฮะแต่นี่เป็นภาพสวยๆจากโอเรกอนนะครับก็ พืชพันธุ์กำลังส่งสีสวยงามนะครับอันนี้ก็เป็นหลานๆแล้วก็ครอบครัวของ จิมนะครับอันนี้ผมนึกว่าตอนแรกนึกว่าแรปเปอร์ที่ไหนนะครับ ถ้าเห็นจิมใส่หมวกก็ไม่ไม่คุ้นเท่าไหร่นะฮะ ไม่ค่อยดูไม่ค่อยสว่าง
จะบ่นว่าหนาวมากเลยนะคะตอนนี้
อ่าไม่ทราบว่าอุณหภูมิเท่าไหร่ครับที่รายงานกันมา เห็นก็บอกว่าสี่องศานะฮะไม่ทราบว่าสี่องสี่องศาเซลเซียสนะครับเซลเซียสโอเคนะครับก็เราจะเข้าสู่ช่วงต่อไปของข่าวเลยครับเป็นข่าวจาก คนที่เราคุ้นเคยกันดีนะครับประกาศข่าวอยู่ประจำเหมือนกันนะครับที่ New Life Thai Church นะครับก็คือคุณคุณพี่น้องเมย์นะครับตกลงไม่ทราบว่าเป็นพี่หรือเป็นน้องกันแน่นะครับ มี presentation ใช่ไหมฮะ
ค่ะ ของดิฉันต้องพิเศษนิดนึงนะคะต้องมี presentation นะคะไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวจะมันดูน่าเบื่อไปนิด โอเคค่ะ ได้ค่ะ
เล่นเลยไหมฮะ
เริ่มเลยค่ะเปิดเลยหน้าแรก เสร็จครับโอเคอ้าว searching อีกแล้ว ช่วยมากเลยนะขอบคุณมากเลยนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
มันแป๊บนึงนะคะไอเนี่ยมันหาอยู่ค่ะ โอเคค่ะแป๊บนึง รอรอหาก็ก่อนอื่นก็อยากจะมาจริงๆเขาให้อยู่ในฝ่ายประกาศเราก็อยู่ในฝ่ายประกาศเขาก็ไม่เป็นไรค่ะจริงๆก็คืออยากจะเป็นในตัวแทนของ
มาแล้วครับ
ครอบครัวชาญด้วยแล้วก็ครอบครัวชัยธรรมด้วยนะคะขอเลื่อนสไลด์ไปรูปแรกเลยนะคะนี่รูปงานมั่นนะคะ <laughs> ก็นี่คือคุณพ่อนี่คือคุณแม่แล้วก็คุณพ่อคุณแม่มีอย่างหนึ่งที่เป็นมรดกที่ให้ ไม่ใช่บ้านไม่ใช่ที่ดินยังไงเขาก็ให้อยู่แล้วเพราะเราลูกคนเดียวแต่ว่าในความเป็นจริงแล้วมรดกที่ให้ที่มีคุณค่ามากที่สุดเพราะว่าสองคนนี้เชื่อพระเจ้าแล้วก็รักพระเจ้าเขาบังคับใช้คำว่าบังคับนะคะให้ไปโบสถ์ทุกอาทิตย์แล้วก็มรดกที่เขาให้ก็คือที่เราได้มารู้จักพระเจ้า แล้วก็อย่างหนึ่งที่เขาเป็นแบบอย่างที่ดีมากๆก็คือเขารับใช้พระเจ้า ตั้งแต่เราจำความไม่ได้จนปัจจุบันนี้เขาก็ยังยึดมั่นในการรับใช้พระเจ้าก็ขอบคุณพระเจ้าเลื่อนมาก็ได้ ลงขอรูปหนึ่งอ่านี่นะคะไม่นานก็ได้เจอคนนี้นะคะอันนี้เป็นรูปงานมั่นนะคะที่บ้าน ก็ไม่นานนักเราก็ได้เจอผู้ชายคนนี้เลื่อนต่อค่ะ เพราะเพื่อชายคนนี้เราถึงก็เลื่อนต่อค่ะ นี่ก็ถึงมีวันนั้นนะคะ นี่ปี สองพันเจ็ด นะคะ เลื่อนต่ออีกนิดนึง นี่กำลังหนุ่มจับมือนี่นะคะ ออกมาจากโบสถ์แล้วก็เลื่อนมาอีกนิดนึง อันนี้คือทางนู้นนั่นคือคุณพ่อเขาค่ะ ด้านคนนั้นคือคุณแม่ รู้เลยว่าอีกหน่อยเขาแก่มาหน้าตายังไงนะคะ อันนี้ก็ขอบคุณพระเจ้า นี่รูปเก่ามากนะคะ ดูได้จากคนนั้นนะคะ เก่า ยังเป็นเด็กชายอยู่เลย โอเคนะคะ ก็ได้เป็น อ้อ แป๊บหนึ่งนะคะ ก็ได้เข้ามาอยู่ในครอบครัวใหญ่ ครอบครัวตระกูลจันทาภกุลนะคะ ดูรูปถัดไป ก็ขอบคุณพระเจ้า แล้วก็ได้เข้ามาอยู่ครอบครัวใหญ่กว่านั้น ถัดไป New Life Thai Church ปีแรกนะคะ ก็ขอบคุณพระเจ้าเช่นกัน ถัดลงมาค่ะ อันนี้คือกลุ่มเพื่อนๆนะคะ แนะนำให้รู้จัก อันนี้ประมาณช่วงใกล้ๆคริสต์มาสปีสองปีที่แล้ว ก็ขอบคุณพระเจ้ามีเพื่อนเยอะแยะ อ่าหยุดก่อนนะคะ อ้อ แป๊บหนึ่งนะคะ ก็ถัดลงมาค่ะ อันนี้คือที่ทำงาน ขอบคุณพระเจ้าสำหรับงานที่ได้ไปทำที่ อี อาร์ ที่ Montclair Hospital นะคะ ถัดลงมาค่ะ นี่คืองานล่าสุดที่ได้นะคะ ก็ที่ Cal State Fullerton นะคะ ก็ขอบคุณพระเจ้า ก็หยุดตรงนี้นิดนึง ความจริงเวลาเราสุข มันขอบคุณง่ายมาก เห็นไหมคะ มันผ่านมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บ นี่คือมันง่ายที่สุดในการขอบคุณพระเจ้า แต่สิ่งที่ยากที่สุดในการขอบคุณพระเจ้าก็คือเวลาที่เราทุกข์ ถัดลงมาค่ะ รูปนี้ รูปนี้ปี สองพันเก้า Fiancé Visa ใครไม่เคยเห็นนะคะ นี่คือ Fiancé Visa วีซ่านี้ใช้เวลารอ สองปีเจ็ดเดือน เอ่อ มันเป็นช่วงเวลาที่ทุกข์ที่สุดในชีวิต อาจจะเริ่มร้องไห้แล้วนะคะ เริ่มโศกากันแล้ว <laughs> ก็คือเราไม่เข้าใจ ไม่ว่าทำไมพระเจ้าถึงใจร้ายจังเลย เราแต่งงานปี สองพันเจ็ด ได้วีซ่าในปี สองพันเก้า ใช้เวลา สองปีเจ็ดเดือน ทำไมพระเจ้าใจร้ายเหลือเกิน ก็เลยแบบว่า เอ๊ะ ทำไมพระเจ้าไม่รักเราเหรอ เราเป็นลูกที่ดีของพ่อแม่ เราเป็นลูกที่ดีของพระเจ้า เราไปโบสถ์ทุกอาทิตย์ เรา เรา เราทำทุกอย่างแล้ว ทำไมพระเจ้าไม่รักเราเหรอ แต่นี่คือคำตอบค่ะ ขอสไลด์ถัดมา ขอบคุณพระเจ้าในทุกกรณี ในช่วงที่ทุกข์ที่สุด ทำให้เราเรียนรู้ว่า เรียนรู้ที่เราจะไม่เย่อหยิ่ง เพราะตัวเราเองตอนนั้นเพิ่งจบ จบป.โท และคิดว่าเราเก่ง ฉันทำอะไรก็ได้แต่พระเจ้าเรียนรู้ให้เรารู้จักที่จะถ่อม ว่าเราทำอะไรไม่ได้เลยถ้าไม่มีพระเจ้า เรียนรู้ที่จะอดทน พระเจ้าสอนให้เราอดทนก่อนที่เราจะมาอเมริกาเพราะว่าอยู่ที่นี่เราต้องอดทนทุกอย่างไม่มีอะไรเร็วค่ะกว่าจะได้ แอล วี เอ็น License รอไปสองปีกว่าจะได้งานทำทุกอย่างมันต้องรอพระเจ้าสอนให้เราอดทนก่อนที่เราจะมาอเมริกา แล้วก็เรียนรู้ที่จะรอน้ำพระทัยของพระเจ้าน้ำพระทัยของพระเจ้า เป็นน้ำพระทัยที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่เราคาดไม่ถึงเหมือนที่เราได้ทำงานที่ Cal State Fullerton คือตอนนั้นสมัครงานสมัครไปเรื่อย หวังว่าเออ จะขอทำยังไงก็ได้ขอให้ออกจากที่ทำงานเก่าเพราะว่าทนหัวหน้าไม่ไหวแล้ว แล้วก็คือเราก็ไปสมัครงานแต่บอกพระเจ้าว่าถ้าเกิดที่นั่นเป็นงานที่พระเจ้าให้ เราก็จะได้พระเจ้าก็ให้จริงๆแล้วก็เมื่อวานเพิ่งไปทำงานที่เก่าหัวหน้าเก่าโดนออกไปแล้ว ก็ <laughs> แต่คือพระเจ้าก็คือมีแผนการที่เราคาดไม่ถึงให้กับเราเสมอให้เราฟังแล้วก็รอแผนการของพระเจ้าเรียนรู้ที่จะทำอย่างถูกต้องวีซ่าอันนั้นก็คือเราใช้เวลาสองปีเจ็ดเดือนแต่เราเลือกที่จะใช้ Fiancé Visa เพราะเราเชื่อมั่นว่าในอนาคตเราก็จะไม่มีปัญหาในทางด้านกฎหมายและเรียนรู้ อย่างสุดท้ายก็คือเรียนรู้ที่จะขอบพระเจ้าทุกกรณีและในทุกๆวันขอบคุณค่ะ
ขอบคุณสำหรับพี่น้องเมย์นะครับ สำหรับคำหนุนใจนะฮะก็ คิดว่าข่าวในวันนี้นะครับก็ค่อนข้างจะยืดเยื้อพอสมควรนะครับเพราะว่ามีหลายๆท่านอยากจะขอบพระคุณพระเจ้ากันมากนะครับแต่เชื่อว่าในอนาคตนะครับเราจะมีโอกาสได้มานั่งกันแล้วก็มาคุยกันพูดถึงข่าวคราวของคริสตจักรกันอีกนะครับเพราะฉะนั้น ด้วยเวลานี้ครับด้วยว่าคริสตจักรของเรานั้นเรื่อง กินเรื่องเล็ก เรื่องไม่ได้กินเรื่องใหญ่นะครับครับผมเองนะครับซามี่สุรยอและ
ดิฉันธัญญาค่ะ
ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ ขอเชิญชายที่มี กำยำล่ำสันนะครับช่วยจัดโต๊ะจัดเก้าอี้ด้วยครับเดี๋ยวเราจะมีอาหารหลังจากนี้นะครับ
เอามากั้น มันเป็นคำเชื่อม คิดไม่ออกในตอนนั้นนะ ก็
ครับ
I'm telling you, it's like the best thing.